สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มาคุยกันเรื่องการหักดิบอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามีหลายครั้งที่คนเราเกิดอารมณ์ณขณะปัจจุบันนั้นแล้วไม่รู้จะระงับอารมณ์นั้นได้อย่างไร หรือไม่รู้จะข้ามอารมณ์นั้นได้อย่างไร ตรงจุดนี้ทำให้เกิดมีปัญหาในสังคมเกิดขึ้น ตามที่เราเห็นข่าวทางทีวีหรือทาง YouTube นะคะ ว่ามีคนผูกคอตาย กระโดดตึกตาย หรือลมควันตายนะคะ ฆ่าตัวตายหนีปัญหา ตรงจุดนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่ไม่รู้ว่าจะข้ามอารมณ์ณขณะนั้นได้อย่างไร ไม่รู้จะแก้ปัญหาได้อย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันสามารถแก้ได้นะคะ แต่อารมณ์ในขณะนั้นทำให้คิดอะไรไม่ออกนะคะ ทำให้มองหาทางออกของปัญหาไม่ได้นะ แล้วก็คนที่อยู่ในอารมณ์ตรงจุดนั้นเนี่ยนะคะ ก็ปล่อยจิตปล่อยความรู้สึกให้ไหลไปตามอารมณ์นะ ดังนั้นอารมณ์ก็เลยมีอิทธิพลนะในการที่จะทำให้ขาดสตินะ และหนีปัญหาโดยวิธีการฆ่าตัวตายนะ ด้วยวิธีการหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโดดน้ำ โดดกลางสะพานอะไรเงี้ยนะคะ เมื่อขณะที่เราอยู่ในความเศร้านะคะ เราก็ต้องรู้มีสติให้ได้นะคะ หรือขณะที่เราอยู่ในความโกรธนะ เราต้องรู้ให้ได้ว่าณตอนนั้นน่ะเรากำลังโกรธอยู่นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ ให้พยายามรู้สึกตัวให้ได้ก่อนนะคะ การรู้สึกตัวเนี่ยนะ ก็ต้องเกิดจากการฝึกตัวเองให้ได้นะ การฝึกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน ให้มีสติอยู่ในปัจจุบันนะ อยู่กับลมหายใจที่พวกเรากำลังฝึกกันอยู่นี้แหละนะคะ เป็นจุดที่ทำให้เรามีสติรู้ตัวได้เร็วนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เมื่อเวลาที่มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์หมองเศร้านะ มีอารมณ์ซึมเศร้า มีอารมณ์ โมโหนะคะ ก็จะไม่เกิดการกระทำที่ไม่สมควร การกระทำที่ไม่ถูกต้อง หรือการกระทำผิดนะ ไม่ตัดสินใจไปในทางที่ผิด ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ดังนั้นเนี่ยการหักดิบทางอารมณ์เนี่ยต้องเกิดจากการที่ ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน จึงจะมีความรู้สึกตัวณขณะนั้นได้นะคะ คนที่ไม่เคยฝึกสตินะ ไม่เคยฝึกความรู้สึกตัว จะหักดิบอารมณ์ลำบากนะ จะทำไม่ค่อยได้นะคะ ต้องเป็นฝ่ายแพ้อารมณ์นะ เป็นทาสของอารมณ์นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราเห็น การทะเลาะเบาะแว้ง หรือความซึมเศร้านะคะ ความอยู่ในอารมณ์เหงาซึม แล้วก็ดีฟลงนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ย คนที่ไม่เคยฝึก สติเลยเนี่ย จะออกจากอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ จะออกจากความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกอาลัย ความรู้สึก เหงาเศร้าซึมตรงนี้จะออกไม่ได้ อันนี้คือคนที่ไม่เคยฝึกเลยนะ และคนที่มีอารมณ์โมโห คนที่ เขาเรียกว่า โกรธอย่างแรง ยอมไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะ เป็นทาสของอารมณ์นะ ก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามีการแตกหัก ต้องแตกหัก ต้องตายไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คนเหล่านี้เนี่ย ก็คือคนที่ไม่เคยฝึกความรู้สึกตัว ไม่เคยฝึกสติ ให้เกิด ความระลึกรู้ตัวนะคะ ก็จะกลายเป็นคนที่เป็นทาสของอารมณ์เหล่านั้นนะ คืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นเนี่ยนะคะ มันทำให้ มันทำให้ เราโฟกัสแล้วมันก็ขุ่นมัวนะ จิตใจก็ขุ่นมัวอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็จะสะสมนะ พอมันสะสมเนี่ย เยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ย คือเราไปอยู่ในอารมณ์ตรงจุดนั้น และมันสะสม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 มากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ความ ความเขาเรียกว่าความอดทน มันมันระเบิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามี อารมณ์เกิดขึ้นนะคะ ให้เราพิจารณา พิจารณาความรู้สึกนะ พิจารณาความรู้สึกของเราก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเรา เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ตาเรามองเห็น ดีไหมนะ ตาเรามองเห็นดีนะ ปากเราพูดได้ จมูกเราหายใจได้ หูเราได้ยินใช่ไหม ขาเราเดินได้นะ แขนเราช่วยเหลือตัวเองได้ เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทีเนี้ยเราก็อยู่ตรงเนี้ยนะคะ แล้วเราก็กลับไปมอง นะเราไปมองคนที่พิการ นะเราไปมองคนที่ไม่มีขา ไม่มีแขนนะคะ หรือว่าตามองไม่เห็น นะเรามองดูซิว่าทำไมเขาใช้ชีวิตแล้วเขาก็มีความสุขเขามีความสุขได้ทำไมเรามีความทุกข์ทั้งทั้งที่เรามี อวัยวะทุกอย่างครบสมบูรณ์ นะคะ สิ่งที่มันแตกต่างกันคืออะไร คือจิตใจนะคือจิตใจที่ หมกมุ่น อยู่กับอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ยึดมั่น กับอารมณ์นั้น ไว้กับตัวเอง นะ แต่ คนอื่นเขาไม่ได้ยึดมั่นเหมือนเราเขาไม่ได้ยึด ยึดถืออารมณ์เหมือนเราเราเขาไม่ได้ยึดติดอารมณ์ตรงนี้เหมือนเรา นะนี่มันต่างกันตรงนี้นะมันต่างกันตรงนี้เองนะคะมันต่างความ ความทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์ต่างๆนะที่เรากำลังทุกข์อยู่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราไปยึด ไปยึดมัน นะแล้วทำไมคนอื่นเขาไม่ทุกข์เหมือนเรา นะคะเพราะเขาไม่ได้ยึด นะคะเขาไม่ได้ยึดอารมณ์นั้น นะคนที่ยึด อารมณ์นั้นไว้กับตัวเอง นะ อยู่เรื่อยๆอยู่เสมอแล้วกอดแล้วก็ไม่ปล่อยอารมณ์นั้นออกไปคนนี้แหละที่ทุกข์ นะคะ มันไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย นะมันมีแค่นี้ <laughs> มันมีแค่นี้จริงๆนะคะถามว่า หลายคนเนี่ยถามว่าน้อยเคยเคยโกรธไหมนะเมื่อก่อนมีนะเคยโกรธเคยโมโหไหมเคย นะคะแล้วน้อยทำยังไง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆตอนนั้นที่ที่ที่ยังฝึกสติไม่ได้นะคะถามว่าเคยสติแตกไหมเคยนะแล้วทำไงอยู่นิ่งๆอยู่ในรถ ก็ขับรถก็ไม่ได้ไปไหนก็นั่งอยู่ในรถ นะคะนั่งอยู่ในรถปล่อยปล่อยอารมณ์ไปนะคะปล่อยอารมณ์ฟังเพลงแล้วก็ทิ้งอารมณ์นั้นไปนะคะ ตรงจุดนั้นที่เคยเป็นน่ะนะคะก็คือเป็นจุดที่กำลังพยายามฝึกตัวเอง ดังนั้นเนี่ยน้อยก็จะถอยตัวเองกลับไปอยู่ตรงจุดนั้นนะคะให้ให้ให้ได้เกิดความรู้สึกรับรู้เช่นเดียวกับผู้ที่กำลังฝึกสติอยู่ ในขณะที่เรากำลังฝึกอยู่เนี่ยเมื่อเรามีอารมณ์โมโหเกิดขึ้นเมื่อเรามีความโกรธเกิดขึ้นเมื่อเรามีความเศร้าเกิดขึ้นเมื่อเรามีความอาลัยเกิดขึ้นเมื่อมีความหงุดหงิด รำคาญใจเกิดขึ้นเนี่ยเราทำอย่างไรนะคะณขณะนั้น ถอยกลับไปน้อยถอยกลับไปในขณะนั้นที่น้อยเป็นแบบนี้นะคะคือน้อยอยู่ในในรถนะน้อยนั่งอยู่คนเดียวในรถแล้วก็ ฟังเพลงจอดในที่ใต้ต้นไม้เย็นสบายนะคะปล่อยให้มันผ่านไป เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรารู้ว่า ไม่มีอะไรคงอยู่ ถ้าเราไม่ไปยึดมันไว้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง นะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีความโกรธไหนคงอยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราไม่ยึดไว้นะ ถึงยึดไว้ก็ไม่ได้เกิด ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป ไม่มีความโกรธไหนอยู่ระดับโกรธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป นะ ไม่มีความ ทุกข์ไหน ทุกข์แบบระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันตลอดไป ไม่มี ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ความโกรธมีการเปลี่ยนแปลง ระดับของความโกรธ มันจะค่อยขึ้น แล้วมันก็จะค่อยๆลดลง สติเราก็จะค่อยๆมานะคะ ระดับความเศร้า ความเหงา ความอาลัย ความหงุดหงิดรำคาญใจ มันก็ไม่ได้คงอยู่ตลอด ไม่มีความทุกข์ไหนอยู่กับเราตลอดไป แล้วก็ไม่มีความสุขไหนอยู่กับเราตลอดไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป นะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่คนที่ทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทุกข์อยู่เสมอ ทุกข์โดยที่ไม่ ไม่ ไม่ปล่อยเลย ก็เพราะว่า ไปยึดมั่น นะ ไปยึดความทุกข์นั้นไว้ ไปยึดไว้ ให้มันกุมจิตใจไว้ แล้วก็นึกถึง นึกถึงมันอยู่ตลอดเวลา นึกถึงทีไรก็ทุกข์ นึกถึงทีไรก็ทุกข์ แล้วก็กลับไปนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้ทุกข์อยู่ตลอดเวลา นะคะ อันนี้คือความทุกข์ที่เกิดจาก การไปยึด อารมณ์ต่างๆเหล่านั้นอยู่กับตัวเอง โดยไม่รู้ว่าจะปล่อยอารมณ์นั้นไปอย่างไร นะคะ การปล่อยอารมณ์นั้นออกไป ต้องเกิดจากการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ ร่างกายเราเปลี่ยนแปลง จิตใจเราเปลี่ยนแปลง อารมณ์ก็เปลี่ยนแปลง นะคะ เราทำความเข้าใจเราดูความเปลี่ยนแปลงให้เห็น นะ เข้าให้ถึงความเปลี่ยนแปลง เข้าให้ถึงความเป็นอนิจจัง ถ้าเราเข้าไม่ถึงเราก็จะไม่เห็น เราก็จะยึดอารมณ์นั้นอยู่ ถ้าคนที่ฝึกสติแล้วเข้าถึง แล้วเห็นตามเป็นจริงตามที่มันเป็นจริงตามธรรมชาติ เห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะปล่อยได้ นะคะ ลองฝึกดู ทีนี้การหักดิบตรงจุดนี้เนี่ย เราก็จะต้อง หายใจเข้าหายใจออกอยู่กับลมหายใจ ถ้าหากว่า เรา ไม่สามารถที่จะ ข้ามอารมณ์นี้ได้ด้วยตัวเอง เราต้องหากัลยาณมิตร หรือคีย์แมน ที่เป็นที่ปรึกษา ที่สามารถไว้วางใจได้ ในการที่จะ ปรึกษาขอคำแนะนำนะคะ เราต้องเลือก เราต้องเลือกคุยกับผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง หรือมีความ เขาเรียกว่ามีความเสถียรของจิตใจนะคะ มีเป็นผู้มีจิตที่ยกสูง แล้วก็สามารถมองเห็นปัญหาของเรา เข้าใจปัญหาของเรา รับฟังปัญหาของเรา และให้คำแนะนำได้อย่างดีนะคะ หาวิธีการและหาทางออก ช่วยให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้นะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ทำไมน้อยถึงมาคุยอยู่เรื่อยๆ ว่าการที่เราฝึกให้ตัวเองมีสติอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะการดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบัน คนเราส่วนใหญ่จะเผลอนะ จะเผลอไปอยู่กับความคิดปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต และฟุ้งปรุงแต่งกับเรื่องราวที่ยังไม่มาในอนาคตนะคะ มีความฝัน บางทีก็ฝันเพ้อเจ้อไปนะคะ แล้วก็ปรุงแต่งไป โดยที่ไม่เคยฝึกความระลึกรู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากว่าเราฝึกตัวเองให้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ฝึกความระลึกรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องใช้คำว่าหักดิบอารมณ์เลยนะ เพราะการใช้คำว่าหักดิบอารมณ์ก็คือการที่ออกจากอารมณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นณขณะนั้น คนที่ฝึกสติระลึกรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะ จะเห็นอารมณ์ก่อนที่มันจะเกิด จะข่มอารมณ์ก่อนที่มันจะเกิดนะคะ จะทิ้งอารมณ์ก่อนที่มันจะเกิดได้ ไม่ ไม่ต้องมาถึงกับให้อารมณ์เกิดขึ้นแล้วมาหักดิบนะคะ ไม่ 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 ไม่ต้องขนาดนั้นนะ ดังนั้นนี่คือประโยชน์ของการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน ฝึกความระลึกรู้ตัวให้อยู่กับปัจจุบัน จงเห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้นะ จงเห็นคุณค่าของตัวเองที่ยังมีลมหายใจอยู่ให้ได้ อย่าให้อารมณ์ต่างๆมาทำร้ายตัวเองนะ อย่าให้อารมณ์ต่างๆมีอิทธิพลให้เราสร้างพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายครอบครัว หรือทำร้ายสังคม หรือทำร้ายประเทศชาตินะคะ จงสร้างคุณค่า ตัวเองให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วสร้างคุณงามความดีสร้างคุณประโยชน์ให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว ให้กับสังคม ให้กับประเทศชาติ อย่าเบียดเบียนตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเองนะคะ อย่าเบียดเบียนคนอื่น อย่าทำร้ายคนอื่น อย่าเบียดเบียนสังคม อย่าทำร้ายสังคม แล้วก็อย่าเบียดเบียนประเทศชาติ อย่าทำร้ายประเทศชาตินะคะ คนที่มีสติระลึกรู้ตัวอยู่ทั่วพร้อมอยู่เสมอนะคะ มีสติสัมปชัญญะดีนะคะ ก็จะคิดก่อนพูดนะ ฟังแล้วคิดนะคะ คิดก่อนทำ ทำแล้วคิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราฝึกสติอยู่กับปัจจุบันได้นะคะ ระลึกรู้ตัวได้อยู่เสมอเนี่ย มันจะไม่เกิดอาการที่เรียกว่าหักดิบทางอารมณ์ เพราะเราจะรู้ทันอารมณ์นะคะ เราจะไม่ให้อารมณ์มาอยู่เหนืออำนาจจิตใจนะคะ จิตเราก็จะยกสูงกว่าอารมณ์นะ แล้วเราก็จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสงบสุขนะคะ อยู่ในปัจจุบัน และสามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเองได้ เป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นได้นะ แล้วการดำเนินชีวิตตรงนี้แหละนะคะ เขาเรียกว่าเป็นอริยชน เป็นปุถุชนนะคะ เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนภัคควา กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ